เอาวันนี้โชว์
ค่ะ
เอาโชว์
โชว์อลังการมากเลยวันนี้
ค่ะ ก็วันนี้โชว์อลังการมากๆค่ะก็คอนเซปต์วันนี้นะคะใหม่ก็จะมาเป็นเหมือนเจ้าเมืองค่ะ
คอนเซปต์ยังไง
มาต้อนรับแขกเหรื่อในงานนะคะ ที่มาร่วมงานกันวันนี้ค่ะ ก็ทั้งชุดทั้ง costume อย่างเงี้ยค่ะ ก็ตัดตามที่แบบแบบว่าเขาทำการศึกษามาเต็มที่เลยอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า โอ้โห วันนี้อลังการสมชื่อจริงๆ King Power ค่ะ
ระดับ King Power จัดนี้แบบว่ามีความพิเศษอะไร
ใช่ ก็มีทั้ง โอ้โห มีทั้งไฮดรอลิก มีขึ้นแบบว่ากี่เมตรสองเมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็แล้วจบด้วยสุดท้ายก็คือใหม่ถือพู่กันค่ะ แล้วเขียนคำอวยพรให้กับทุกคนที่มาในงานวันนี้
อันนี้ใหม่มาในคอนเซ็ปต์
เป็น
จะมา
ฮงเฮาอะไรอย่างเงี้ยไหม
เป็นเจ้าเมือง ใช่ ก็มาต้อนรับทุกคนที่มาในงานวันนี้ค่ะ
เป็นไงได้ขึ้นไฮดรอลิกสูงพอสมควรเนาะ
สูงค่ะสูง
มีสั่นๆนะเมื่อกี้
สั่นค่ะ สั่น สั่นแต่สู้ <laughs> ก็จะยิ้มไว้ก่อนยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า safe ค่ะ พี่ๆเขาแบบเหมือนทำให้ใหม่ดีมากๆค่ะ ก็มีซ้อมก่อน ก็เลยก็เลยแบบอ๋อไม่กลัวค่ะ
นอกจากจะมีการแสดงที่ดีแล้วยังมีอาหารการกินด้วย
เยอะแยะ
ใช่ค่ะ ในงานวันนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาค่ะ มีงานวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดนะคะ ก็จะมีอาหารที่อร่อยเป็นร้านเจ้าดังเนี่ยค่ะ มารวมกันอยู่ในงานวันนี้ แล้วก็จำลองสถานที่ด้วยค่ะ บรรยากาศก็จะเหมือนที่แบบเราอยู่เมืองจีนเนาะตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปสวยๆด้วย แล้วก็ยังมีอ่ามีอัญเชิญเทพมาด้วยค่ะ ทุกคนก็จะได้มาสักการะกันที่นี่เลยก็คือมาที่เดียวค่ะ
คนที่ชอบคนชื่นชอบความเชื่อก็มาที่นี่ได้
ใช่ค่ะ ก็มาเลยค่ะ อยากจะให้มาที่ King Power กันเยอะๆนะคะ ฝากด้วยนะคะ
อวยพรตรุษจีนสักนิดนึงค่ะ
มาตรุษจีนสักนิดนึง
ก็ตรุษจีนนี้นะคะใหม่ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆนะคะ รวยๆนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่างค่ะ ปังๆค่ะ
จ้า
อ่ะ
อ่ะเราก็ปังเหมือนกัน
เราก็ปังเหมือนกันงานก็ปัง
เราก็ปังเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
ความความรักก็ happy ใช่ไหม
ความรักก็ happy
ส่งรูปวินวีดกันอีกแล้ว
ดีค่ะ
หวานกับลุงเต๋อมากเลยเนาะ
ค่ะ ละครดีค่ะ
ละครดีรูปรูปล่าสุดนี้คือแบบเออ
ละครดี
ยังไงครับ
รูปผม
เออมีโอบ
อ๋อ ละครค่ะ ละคร ค่ะ
ภาพจากในละครเหรอ
เป็นภาพจากในละครหรือ
ใช่ค่ะ กองละครค่ะ ก็ก็เป็นภาพที่แบบว่ามาจากกองละครอะไร
ก็คืออยู่ในกองสวีทกันหรือว่าหรือว่าเป็นหรือเป็นในฉาก
ก็ ก็สนุกค่ะ อยู่กับพี่ๆทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่ ก็ผลัดกันถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆคนเลย ใหม่ถ่ายให้ทุกคนทุกคนก็ถ่ายให้ใหม่
แต่ก็เอาภาพมาใช้ในชีวิตจริงได้เนาะ
โปรโมทละคร
หรอ
<laughs> โอ้โห รอยาว <laughs> ค่ะ
คือช็อตที่ลูกผมโอบเอวนี่คือเป็นซีนในละครทั้งหมดเลยเหรอคะ
อยู่ในกองละคร เรียกว่าอยู่ในกองละครดีกว่าค่ะใช่
อ่าแสดงว่า
แต่ว่าตอนนี้นี่กำลังจะรักกันแล้วค่ะ เรียมกับองศากำลังจะรักกันก็ใกล้จะอวสานแล้วค่ะเหลือสี่ตอน
เอาเขาไม่ได้รักกันนานแล้วเหรอคะ
เขาก็แอบรักกันมานานแล้วนะคะอ๋อใช่
โอ้
อันนี้ในละคร
แต่ว่า
ในละครหรือ
ในละครในละครในละคร
อ๋อ
แล้วใหม่กับเต๋อล่ะคะ
ค่ะ
รักรักกันแล้วใช่ไหมตอนนี้
ค่ะ ก็ดูดูกันอยู่
เออความสัมพันธ์ตอน
ดู
เป็นยังไงบ้าง
นี้ คืบหน้าอัปเดตแบบ ไปไกลแล้ว
ค่ะ ก็ ก็ยังเขาเรียกไงอะก็ก็เหมือนเหมือนหมายถึงว่าเหมือนเดิมอะค่ะก็ดูดูกันไปก่อนเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่มีคนแซวเยอะไหมครับใหม่เพราะว่าช่วงนี้มันจะดูหวานขึ้น
อืม
แคปทั้งแคปชั่นเอยละครเอย
เนาะ ละครก็มาแรงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมาหวานเออ
หมายว่าน่าจะเป็นเพราะว่าละครด้วยค่ะเพราะว่าเราได้ทำงานด้วยกันแล้วเราก็
อืม
อยู่เขาเรียกว่าอะไรอะเราได้ คนได้เห็นภาพเพราะว่าเราก็โปรโมทละครด้วยอะไรเงี้ยคนก็เลยอาจจะเห็น
อืม เรียก เรียกว่าจังหวะลงตัว
ก็ ก็ก็ละครออนอะไรเงี้ยก็ต้องลงรูปโปรโมทอะไรเงี้ยนิดนึง
แต่ตัวใหม่คิดว่าพี่เต๋อดูแบบมุงมิงขึ้นนะแบบมาศึกษาคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ย
พี่เต๋อก็ มุงมิงขึ้นไหมอะคะหนูหนูก็ไม่รู้ว่าแต่ก่อนพี่เต๋อเป็นยังไงแต่ว่าพี่เต๋อก็เป็นเขาก็เป็นอย่างเงี้ยมาตลอดอยู่แล้วอะค่ะเขาน่ารักแบบนี้ตลอด
อืม อืม เขาดูหวานอย่างนี้ตลอดใช่ไหม
เขาน่ารักค่ะก็โอเค
เราก็ชื่นใจเลยใช่ไหม เราก็ชื่นใจเลยใช่ไหมเขาดูแลเราดี
ค่ะ ชื่นใจอะไรคะ
เขาดูแลเราดีไง
ชื่นใจเรื่องอะไรคะ
สถานะนี้ยัง
<laughs> ก็ยังศึกษากันไปเรื่อยๆอะค่ะก็มันยังเหมือน
อืม
เหมือนก็เพิ่งเราเรารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็ยังไม่นานเท่าไหร่ก็ต้องต้องใช้เวลาไปเรื่อย
จะจะให้แฟนๆเขารอกันนานแค่ไหน
ๆ <laughs>
แฟนลุงกะลิงเนี่ยรอนะนานอืม
ลุงกับลิงเหรอคะก็ ลุงกับลิงก็อยู่ตรงนี้ไงก็ดูได้ก็ก็ ก็เชียร์ได้อยู่ค่ะ
เออ
ใกล้วาเลนไทน์แล้วนะ จะแบบว่า
มี plan
ยังไงมี plan
เออ
อะไรด้วยกันไหมคะ
มี plan อะไร
ไหม
จะ
ค่ะ
อีกไหมคะ
มีไปไหนไปไหนอะไรยังไงหรือทำอะไรยังไงกัน
วาเลนไทน์ทำงานนะคะ หมายทำงาน
อืม
ใช
แล้วพี่เต๋อล่ะ
่ ไม่รู้ต้องถามพี่เต๋อ
เออ
อืม
เขายังไม่ได้บอก
มีแผนไปไหน
ก็ก็ไม่เห็นพูดนะคะแต่ใหม่ดูไว้แล้วว่าเออใหม่ทำงานวันเนี้ยอืม
เออเออ อืม อย่างคู่เราต้อง
แต่ถ้าถ้าถ้าพี่เขาจะเซอร์ไพรส์อะไรก็โอเค เอาลูกโป่งมาให้ในกองอะไรอย่างเงี้ย
แอบลุ้นหรือเปล่าแอบลุ้นหรือ
ไม
เออ
เปล่า
่ไม่
อืม
ก็ก็ที่จริงแล้ว วาเลนไทน์ก็เป็นวันที่ดีนะคะก็ก็ไม่ได้แอบลุ้นอะไร
อืม อืม
จะมีก็ดี
ก็ดี
เออ
แต่ปีนี้มันจะเป็นปีที่พิเศษเลยนะเพราะว่ามีลุงอยู่ด้วย
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะปกติวาเลนไทน์ก็ได้จากแฟนคลับดอกไม้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ ปีนี้ลุงน่าจะให้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ค่ะ
ชอบเซอร์ไพรส์ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ชอบเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ก็ ที่จริงก็ก็ ก็ได้นะคะก็ชอบนะเออไม่ว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์จากใครก็แล้วแต่นะคะไม่ใช่ว่าจาก จากแค่คนคนเดียวอะไรเงี้ยที่จริงก็ใหม่ก็เจอเซอร์ไพรส์หลายจากหลายหลายคนอ่ะใหม่ก็รู้สึกดีใจหมดเวลาพี่ๆเพื่อนๆทำให้อะไร
ส่วนตัวเราคิดจะแบบอยากทำอะไรเซอร์ไพรส์พี่เต๋อในวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ คิดบ้างไหม
ค่ะ
อยากทำอะไรบ้างไหมหรือว่าแบบหรือว่าต้องรอลุ้นกันหรือยังไง
ไปเซอร์ไพรส์ไม่เก่งอะสิเซอร์ไพรส์ไม่เก่ง
รอรอ แต่ก็อาจจะมีของให้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ ก็ไม่ ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ก็ก็น่าจะเก่งแหละใช่ค่ะน่าจะเก่ง
แสดงว่าแอบลุ้นอยู่
ฮะ
แอบลุ้นอยู่ใช่ไหมวาเลนไทน์ลุ้นแบบพี่เต๋อบอกรักอะไรอย่างเงี้ย
ลุ้นเลยคะ
ขอเป็นแฟน
อืม
คุกเข่าแบบบอกรักขอเป็น
เปล่า
ไม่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 เลยค่ะว่าวาเลนไทน์ใหม่ทำงานจริงๆอาจจะเป็นแค่มันอาจจะเป็นวันธรรมดาของใหม่เลยวันที่ทำงานอะไรเงี้ยคือการที่ไม่คาดหวังดีที่สุดนะคะ
แฟนอะไร
ก็ลุ้นต่อไปเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ